คุณสามีจะกินซอยจุนะคะวันนี้ซอยจุเนี่ยวันไอ้ดู for you เหรอเ no, นี่ยวัน smell ไหนซาราแนนะคะ สุราสอร่อยอร่อยใช่ไหม mm hmm. ได้มอลอร่อยอคดยิสก์คาร์ยิสก์มาสมศรีซอยจีน <laughs> สมศรีซอยจีนคืองสามีาคนกินจีนฝรั่งต้องกลัวนะคะจ,จีนฝรั่งมันปลอดภยัย อมฝรั่งเข้าสะอาดค่ะนี่วันนี่ไหม Yeah that would be nice หันไปเดี๋ยวกันลูกด้วยกัน <laughs> อันนี้เอามาจากที่ทำงานนะปิ Pink ้งฟอร์มเบิร์กนันเนี่ยเดี๋ยวัน The v e g e v e r y t h i n g everything, <laughs> everything. no

smell this one since my last week. you can drink <laughs> very strong you want something i can cook for you no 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 this is this is very good you eat also one s, <S e like เ So ย d ูโซฮาวยูดูโซ่เห u s ข้ามิไรเหี้สวัสดีสวัสดีเนื้อเนื้ออินทรี and, and, and mint min m no, okay. i n t สลาเน่นะคะซาลาเน่เผ็ดขอรีนะ i ไม่เผ็ดไอติ้งไม่อร่อย ว่าจุดติอร่อยด้ยอืมอร่อยะสามีชอบช่วยจุไปสมศรีอืมก็ฟาะละแหน่ลำอร่อยอร่อยใช่ไหมอืมอ๋อฝรั่งมักช้อยจุอันแั้ แล้ววันฟิปตีน่ะเนี่ยเปิดมิดเออมีค have แฮปแฮปอ i น a ซฟิ n วันไอไบบิควันวันทะเ e ็ดเอ้า And then not eat him at You can. Sorry, I make that chili very strong. Mm -hmm. New chili. We bring from Thailand. Powder? Mm -hmm. More strong than what we have here at home? We at home also from Thailand to get everything. From... But this one more strong. Mm -hmm. Because more fresh, you think? Yeah, I think so. อิมนะม็กเอมกยูปฟารเมอกอัพละเผ็ดอีกสซาลาหน่ลำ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 อร่อย นี่ไทยพี่โปูดูอะไรแดดอ่าใส่ผัดควอเรียนด้าอยู่ด้วยวันเหรอีอยู่วันเอากินไปทางไหนเอาพักก็โอเคเนื้ออยู่ข้างในนะคะเอามาหันมหาศูนย์นชีของ Look at those coriander. They're very good. Colina Hmm. Oh, they have good taste. Lah. Hmm. What do you think? I like it. No. Hmm. Beautiful. I'm done. เสนแหนเหมาะกินกับแหน่หสมศิมกินสักเตีย่ยข้างแหลกเป็นชีวิตนะคะข้างแหลกปปกินสวยจู้เนื้อเป็นเนื้อต่างประเทศเนาะนันจิน้มกระกหลกเพูผัดซีงยำ มันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยอ่ะก็ใครกินตักี้ เาต้องกอดต้องแม่กำลังจิตระยาข้างแหกไม่ชีวิต